ต้องพลิกตัวพลิกเรือมาแน่ลอยลอยลอยไปเรื่อย ถึงไหนเนี่ยถึงนั้นจนหมด dialogue หมด dialogue ถึงตรงที่นั่นไงเรือมาช่วยเนี่ยเราก็ cut ตรงนั้น แล้วก็ถอยมาเล่นตรงนี้ ใช่คือพอเราเกาะกอสวะได้เราไปเริ่มตรงนู้น เราไปเริ่มลอยให้เลยให้เลยแยกนี้ไป ไปเรื่อยพอถึงตรงที่เจอเรือปั๊บเราก็ cut เรามาอยู่ตรงนี้เอาปูมาตรงนี้แล้วมาเจอเรือตรงเนี้ยไอเรือเจ็ตมาจากทางนี้นี่คือจุดที่เท่าไหร่ ที่บอกเจอเรือจุดที่สองถูกไหมจุดที่หนึ่งเริ่มคัดแรกตรงนี้แล้วก็ลอยตามคลองใหญ่ นะจุดที่สองก็ถอยมาแยกนี้ อ่าแล้วก็ดำน้ำจุดที่สามก็
ก็ตรงบ้าน
บ้านอ่าได้แล้วอ่าแล้วก็ขับออกมาจุดที่สี่ก็ตั้งกล้องบนนี้อ่าผ่านมานี่ครบแล้วนะ ก็จะเริ่มเข้าคลองแยกเพราะฉะนั้นเข้าคลองแยกจะเข้าทางไหนก็ได้ทางนี้ก็ได้ทางไหนก็ได้หมดเลย นะครบแล้วนะ
แล้วก็จุดที่หกที่เราจะเลือกคลองนี้หรือว่า
พอจุดเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูคลองแยกก่อนว่ามันเริ่มเรือมากน้อยแค่ไหน ไม่พอ คือเรือทีมงาน เรือไซส์เนี่ยสองลำไอทีมงานที่ต้องตามมันไปเนี่ยกับเรือกล้อง อ่าก็น่าจะเป็นไซส์นี้ นะเพราะฉะนั้นเวลาไปก็คือไอ้นี่หลังสุดไอ้เรือกล้องที่ rig กับกอสว่างเนี่ยไซส์เนี่ยไม่ใช่ลำนี้ ทีมงานตามมาก็เรือไซส์นี้สองลำ น่าจะพอนะไปจัดสรรให้ทีมงานจะผู้ช่วยอะไรมากับเรือแต่จากนั้นก็มีแพ พ่วงไปด้วยเลย นะ
ครับพี่
เรือนำหน้าไปนี่ตามมาใช่ไหม
ครับ
ถ้ามันอยู่เฉยถ้าเจ็ตมันแซงมาอย่างเงี้ย
ครับ
มาอย่างเงี้ย ทำไงจะผ่าไปได้หนึ่งที
ก็ผ่าเลยถ้าถ้าถ้าพวกเจ็ตไม่หลบนี่ก็คือบวกอะพี่
อ่างั้นมีนี่คิวก่อนถึงสะพานเนี่ยวิ่งมาก็เรียกคิวหนึ่งแซงปื๊ดเลยนี่ผ่าหลับหูหลับตาเอ้ยว่าน
ใช่ฮะ ครับ
ปื๊ดผ่านไปหนึ่งคิว
ครับพอเจ็ตนี่มันพุ่งออกได้เลย
อ่านะอันนี้หนึ่งคิวนะ
ต่างคนต่างหนีเลย
พอจากคิวนั้นก็มาลอดสะพานนี้ ช่วยจดทีแม็กเนี้ยนี่หนึ่งคิว อ่ะไปครับป้าไปเพื่อที่ เอาแพ ตงไปเนี่ยคือ คือมอนิเตอร์อะไรอยู่บนเรือใหญ่เนี่ยแล้วก็ห้อย เอ่อไอ้แพตัวนั้นน่ะก็เอา คิวกล้องจะใช้ GoPro อะไรก็ตามหรือเป็นไอ้ตัว ตัวเคสอะไรก็ตาม
ต้องถามเจ้าของบ้านต้องถามพี่เขา
อันนี้น็อตครับ ถามนะเพราะตรงนี้เรามองไปจะได้กลางคลองพอดี สรุปนี้ไม่ต้องใช้สะพานบนเนี้ยบนเนี้ยฮะ